สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ ผมวันนี้ขออนุญาตมาแกะกล่องนะรีวิวนะครับสินค้า หนึ่ง ตัวนะที่ต้องบอกว่าสั่งมาเรียบร้อยนะครับ คือก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความชอบนะที่ที่ตัวผมเองเนี่ยนะครับชอบในเรื่องของเครื่องเสียงนะนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาเรียกว่าน่าสนใจเลย ใครที่ชอบเล่นนะเครื่องเสียงเนี่ยนะครับก็น่าจะเข้าใจดีนะครับว่าระบบเครื่องเสียงเนี่ยสำคัญมากๆคือต้นพลังงานเลยนั่นคือระบบไฟฟ้านะครับผมแล้วก็สิ่งที่จะทำให้เครื่องเสียงของเราเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่ดีก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าไฟเราเนี่ยนะครับมันไม่เสถียรเนาะมันก็ส่งผลนะครับในในส่วนของระบบนะเสียงต่างๆนะครับหรืออาจจะทำให้นะครับความเสียหายในระบบเครื่องเสียงของเราได้ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าได้มาแล้วนะจริงๆก็ตั้งใจอยากได้มานานละนะครับในในในสินค้าตัวนี้นะนะครับหรือว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่วันนี้จะมาแกะกล่องให้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Smart Stabilizer เนี่ยนะครับมันมันคือตัวหนึ่งคล้ายๆกับลักษณะของปลั๊กนะครับปลั๊กไฟนะครับใครที่มีระบบเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะมีปลั๊กหนึ่งเขาเรียกว่าปลั๊กติดแร็คคำว่าปลั๊กติดแร็คเนี่ยความหมายคืออะไรฮะเวลาเราเอาระบบนะเขาเรียกเครื่องปรุงถูกไหมนะครับหรือเขาเรียกอุปกรณ์ของเราเนี่ยใส่เข้าไปในแร็คนะครับของของเครื่องเสียงเราอ่ะมันก็จะต้องไปเสียบปลั๊กนู่นนี่นั่นถูกไหมครับแล้วก็ถ้ามันไม่มีปลั๊กปลั๊กไฟติดแร็คเนี่ยโอ้โหก็จะมีหลายเส้นมากๆเลยเนาะนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องเสียงของเราเนี่ยคือแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอุปกรณ์นะครับที่อยู่ข้างในนั้นโอ้โหเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมิกเซอร์นะครับ power amp นะครับหรือนะฮะไมค์อะไรเงี้ยนะครับเยอะแยะหมดเลยบางคนมีนะครับตัว crossover บางคนมีในส่วนของตัวอะไรครับเอ่อ processor โอ้โหเพียบนะครับหรือรวมไปถึง อี คิว ต่างๆเนี่ยเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ปลั๊กติดแร็คเนี่ยก็จะมาช่วยจัดในเรื่องของมาตรฐานหรือสายไฟของเราเนี่ยได้ดีนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นมากกว่าปลั๊กติดแร็คนิดนึงเนื่องจาก ต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะเขาเรียกเป็นตัว รักษาระดับนะครับในเรื่องของของไฟฟ้าของเราเนี่ยโดยปกติระบบไฟฟ้าของเราก็จะใช้ถูกไหมเป็นไฟบ้านนะครับก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยทำให้ในส่วนของตัวสองร้อยยี่สิบโวลต์ซึ่งเป็นเป็นเป็นระบบไฟเนี่ยนะครับเสถียรมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่จะแกะกล่องนะฮะที่จะแกะแล้วก็เปิดให้เราดูเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่ามีราคาแพงนิดนึงนะก็ต้องบอกว่าแต่ในราคาเนี่ยมันก็สมค่าตัวในเรื่องของความสามารถของเขานะครับในส่วนของเครื่องนี้ที่บอกไปนะครับก็คือ Smart Stabilizer เนี่ยนะครับมันก็เป็นลักษณะตัวควบคุมแรงดันไฟฟ้านะครับที่เป็นระบบอัตโนมัตินะใครที่ อยู่ไกลสายส่ง นะฮะหรือเข้าไปในหมู่บ้านลึกๆเนี่ยนะครับไฟท่านเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าสวิงนะเขาเรียกมีขึ้นมีลงมีต่ำกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์บ้างหรือมีบางทีเนี่ยนะครับหรือมากกว่าสองร้อยสามสิบโวลต์อะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้นะครับในเรื่องของระบบนะที่ที่เขาเรียกว่าละเอียดอ่อนในในเครื่องเสียงเนี่ยมันอาจจะมีปฏิกิริยาพอสมควรยิ่งใครใช้มิกเซอร์ที่เป็นระบบดิจิตอลเนี่ยโอ้โหท่านฮะต้องต้องมีเลยตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จริงๆก็เล็งมานานละก็ก็ชอบนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันวันนี้นะครับก็คืออ่าตัวตัวติดแร็คอันนี้เป็นตัวติดแร็คนะครับน้ำหนักพอใช้ได้เลยนะครับผมซื้อมาจาก Power Pro นะท่านลองไป search หาได้นะครับกล่องแพ็คมาดีมากนะครับผมก็ สวยงามนะเดี๋ยวเราดูข้างในกันนะแต่ว่าลักษณะของกล่องที่เขามาส่งเนี่ยนะฮะโอเคเลยนะครับ warranty หรือเขาเรียกว่ารับประกันสองปีนะจากตัวนี้นะครับผมสองปีนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าเครื่องตัวนี้นะครับ Smart Stabilizer เนี่ยนะครับมันมีหน้าตาแบบไหนนะครับหรือเขาเรียกว่าเครื่องควบคุมแรงดันไฟฟ้าอย่างอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูหน้าตามันว่ามันเป็นอย่างไรนะความหมายคือหลักการทำงานของเขาก็ง่ายๆครับผมถ้าไฟมาสองร้อยสมมุตินะไฟมาสองร้อยสิบแปดโวลต์อย่างเงี้ยครับผมหน้าที่เจ้าตัวนี้นะครับก็ทำให้แรงดันนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์หรือนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับเราเราไปบางพื้นที่ถูกไหมนะครับมันอาจจะสองร้อยขึ้นไปสามสิบห้าโวลต์อย่างเงี้ย เจ้าตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่ปรับนะครับในส่วนของแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมให้ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับมันก็คือรักษานะครับระดับแรงดันไฟฟ้าให้สม่ำเสมอหรือคงที่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็จะทำให้ระบบเครื่องเสียงของเราเนี่ยนะครับเขาได้มีความเสถียรแล้วก็ทำให้นะครับระบบในการควบคุมต่างๆนะครับหรือตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูหน้าตาเดี๋ยวแกะกล่องกันนะครับผมอ่ะมาดูกันครับ คือระบบการซีลของร้านเขาเนี่ยนะครับโอ้โหยอมรับนะนะครับค่อนข้างที่จะซีลมาดีมากนะครับร้าน Power Pro นะนะครับลองเข้าไปค้นหาดูนะ นะนะครับ เรียกว่าตัดมันออกมาก่อนนะครับเป็นตัว ล็อกชิ้นดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะข้างในกันดู อึ๊บ อึ๊บอืมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองแกะกันดูซิ อึ๊บอ่า ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นอุปกรณ์ที่นะครับเป็นการช่วยนะในระบบเครื่องเสียงของเราเนี่ยนะครับได้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะหน้าตาจะเป็นยังไงซีนโอ้โหดูข้างในครับท่าน นี่ฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นะครับข้างในก็ ซีลมาสวยงามมากนะครับ นะนะครับสวยงามมากนะครับโดยรูปแบบนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ท่านดูนิดนึงนะครับนี่นี่ก็เป็นตัวที่เปิดกล่องมาเลยนะนะครับนี่สายไฟนะครับก็ โอ้โหสายไฟเบอร์ใหญ่นะนะครับสายไฟเบอร์ใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็ขนาด สองจุดห้า มิลนะครับนะสายไฟใหญ่นะครับที่ที่แถมมาในเครื่องนะส่วนเครื่องก็ซีลมาอย่างดีนะครับเพราะนั่นนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงอึ๊บ อ่ะโอ้ หนักเหมือนกันครับ อ่ะนี่ครับผม ตรงนี้เขาก็เออเขาเรียกโอ้โหหนักนะ <laughs> อ่ะนะครับอันนี้คือรูปลักษณ์ก่อนนะนะครับ Power Pro นะฮะไอ้ตรงด้านบนนะครับของของเอ่อแท่นนะครับตัวตัวนี้นะนะครับดูด้านหน้านิดนึงหนักนะฮะ นี่ครับสวยงามมากนะครับก็เขียนว่า Power Pro นะครับอันนี้ก็เป็น Power On ก็คือเป็นเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยฮะ Pro สองพัน เอ็กซ์ นะครับก็เป็นตัวรุ่นของเขานะครับแล้วก็จะมีหน้าจอนี้แสดงเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบดิจิตอลนะนะครับแล้วก็มีปลั๊กนะครับที่เสียบสองตัวแล้วก็ปลั๊ก ยู เอส บี หนึ่งอันนะนี่คือด้านหน้าโอ้โหหนักหนัก อ่ะดูด้านข้าง โอเคด้านข้างก็นะฮะมีรูนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนนะฮะจริงๆจุดหนึ่งของตัวหน้าคือตัวนี้นะครับเวลาเราเรามี rack เครื่องเสียงเนี่ยนะครับเราสามารถเอาเอาจุดตรงนี้นะครับหรือตำแหน่งตรงนี้ไปใส่ rack นะครับเดี๋ยวตอนประกอบก็เดี๋ยวจะรีวิวนะครับให้อีกทีหนึ่งนะอันนี้เอาเป็นว่าแกะกล่องมาแล้วมันมันหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ สวยมากนะถ้าเราไปต่อไฟนะครับต่างๆเนี่ยก็โอ้โหสวยงามเลยข้างหน้านะครับสองปลั๊กนะเป็น เอ ซี นะครับ output เสียบปลั๊กไฟได้นะครับตรงนี้ โอเค ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีปลั๊กอยู่ด้วยกันนะครับ เอ ซี นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับมีอยู่ด้วยกันสี่คู่นะครับหรือแปดเบ้าในการเสียบนะครับแล้วก็มีแสดงดิจิตอลนะครับมิเตอร์ก็คือเป็นตัวเลขนะครับว่าเฮ้ยไฟเนี่ยมันออกไปเท่าไหร่แล้วก็ใช้ไปกี่แอมป์แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงตอนใช้งานจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันแสดงยังไงนะครับอันนี้ก็เสียบจากสายตัวนี้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นลักษณะหน้าตานะครับด้านข้างอีกฝั่งนี้นะครับผมก็จะบอกนะครับว่าเป็นรุ่นนะ อ่ะเห็นหรือเปล่า <laughs> อ่ะหนักมากเดี๋ยว ขออนุญาต เอานี้มาลองหน่อย อึ๊บ อ่ะโอเค เห็นหรือเปล่า อึ๊บ อ่ะนี่นะครับ ก็จะเขียนว่าเป็น Pro นะครับ สองพัน เอ็กซ์ นั่นคือรุ่นนะครับ เว็บไซต์เข้าไปดูได้นะครับ Input อยู่ที่นะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้คือที่ที่รับไฟนะนะครับ ก็คือสามารถนะครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อย โวลต์ไปเนี่ยนะครับ ก็ลำบากแล้วนะครับ เพราะนั้นก็คือ Input ในเรื่องของการนำเข้าไฟเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ control แบบโดยใช้ ซี พี ยู นะครับ ควบคุมนะ Output เนี่ยก็จะจะดำเนินการอย่างที่บอกครับว่าสามารถปรับแรงดันนะครับ อัตโนมัติให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาไฟมันออกมาจากข้างหลังที่เราเสียบถูกไหมสองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่เป็นไฟบ้านเรานะฮะเสถียร สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อาจจะมีบวกลบอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อย โดยลักษณะของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็รองรับได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับในในในเครื่องตัวนี้นะครับก็ไม่ธรรมดา Current Output นะครับก็ เจ็ด แอมป์นะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะของของรูปแบบนะครับของตัวปลั๊กตัวนี้นะนะครับโอเคก็น่าจะได้เห็นนะครับตัว ลักษณะนะครับน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับก็เรียบร้อยนะนะครับถือว่าแกะกล่องรีวิวนะครับหนึ่งอุปกรณ์สำคัญนะครับอ่าเนี่ยครับด้านหน้าสวยนะนะครับผมด้านหน้าสวยนะครับนะไล่ตั้งแต่ ยี่ห้อของเขามานะนะครับตัวปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็มาเป็นโลโก้ถูกไหมนะครับอันนี้ก็ถ้าเราเสียบไฟแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าเฮ้ยสีนะครับมันเป็นอย่างไรนะในเรื่องของแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟที่เข้ามาตอนนี้อยู่ที่กี่โวลต์นะครับผมแล้วก็มันสามารถเอ่อเขาเรียกว่าปรับเป็นกี่โวลต์ได้นะครับก็คือปรับเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองอย่างที่บอกว่าแรงดันนะครับแล้วก็จะมี เอ ซี ที่เป็นนะครับปลั๊กนะครับให้เราเสียบออกไปใช้งานนะข้างหน้ามีสองข้างหลังมีแปดรวมแล้วเป็นสิบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียบ ยู เอส บี นะครับอันนี้ก็เป็นสามแอมป์นะนะครับสามารถบางทีเนี่ยเวลาเราเราไปรับงานเนี่ยมันอาจจะมีพื้นที่ที่มันมืดๆเราอาจจะเอาตัวสายเสียบ ยู เอส บี ที่มันเป็นอะไรครับเป็นไฟส่องแสงสว่างตรงนี้ครับมาช่วยในการที่เรา control หน้า rack เราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะนะครับผมก็สวยงามนะวันนี้ก็ขออนุญาตประมาณนี้นะนะครับในเรื่องของการแกะกล่องนะครับ Smart Stabilizer นะครับผมก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมแรงดันนะครับแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับที่เราจะใช้ในระบบเครื่องเสียงของเราเนี่ยนะครับได้อย่างเสถียรแล้วก็ดูแลนะครับในเรื่องของเครื่องเสียงของเราเนี่ยได้อย่างยาวนานแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยดีขึ้นอีกด้วยนะครับผมอาจจะนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับคลิปต่อไปนะว่าวิธีการใช้งานของเขามันเป็นอย่างไรนะครับผมวันนี้ก็ร่ำลาไปแล้วครับฝากไว้ด้วยนะเป็น อี พี พิเศษที่เอามาเพิ่มในในช่อง Freedom Channel นี้นะครับก็คืออีกหนึ่งความรักและความชื่นชอบนะครับนั่นคือระบบเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวเป็นตัวอะไรในครั้งหน้า รูปแบบไหนนะครับก็รีวิวแบ่งปันกันนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมครับมาพิมพ์แบ่งปันกันนะครับแล้วก็แนะนำกันได้ครับยินดีมากๆในเรื่องของการแบ่งปันความรู้กันนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแกะกล่องวันนี้นะครับผมอีกหนึ่งชิ้นสำคัญในระบบเครื่องเสียงนั่นขาดไม่ได้นะอย่าลืมนะครับผมก็ลองไปดูข้อมูลเดี๋ยวยังไงใครชื่นชอบก็เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้นะครับผมวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าคลิปนี้ใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็มาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับผมก็ลำลาไปแล้วครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ